สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกนกศศิวรรณบุญก้านตรง วันนี้จะมานำเสนอสื่อวีดิทัศน์ประกอบการเรียนการสอน โดยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องการ ทำน้ำสกัดชีวภาพ ซึ่งนักเรียนห้องนี้ส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนเรียนรวม บกพร่องทางการเรียนรู้ค่ะ อุปกรณ์ที่สำคัญนะคะ มีมีด นักเรียนต้องระวังนะคะ มีดคมมาก กะละมัง ถังพลาสติก วัตถุดิบที่จำเป็น เปลือกผลไม้นะคะ วันนี้เรามีเปลือกอะไรบ้างคะ เปลือกสับปะรด แตงโม เปลือกแตงไทยใช่ไหมคะ เมื่อได้เปลือกผักผลไม้มานะคะ เราต้องช่วยกันหั่น แบ่งงานกันนะคะ ขณะที่หั่นเปลือกผักผลไม้นักเรียนต้องระมัดระวัง หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ อย่าหยอกกันนะคะ มีดมันคมมาก ช่วยกันทุกคน ไม่ต้องเกี่ยงงานกันนะคะ หั่นขนาด หนึ่งถึงสอง นิ้ว หรือเล็กขนาดไหนก็ได้เพราะยิ่งนักเรียนหั่นเล็กเท่าไหร่ การย่อยสลายก็จะง่ายขึ้น สิ่งที่จะมาย่อยสลายเปลือกผลไม้ของเราในวันนี้ ให้เป็นน้ำสกัด ชีวภาพ ก็คือจุลินทรีย์นะคะ อาหารของจุลินทรีย์ก็คือกากน้ำตาล เปลือกผักผลไม้ที่เราหั่นนักเรียนจะต้องไม่ให้สกปรกนะคะ เพราะถ้าสกปรกแล้วมันจะเน่า ทำเสร็จนี่ต้องล้าง ใครยังไม่ได้ช่วยเพื่อนต้องช่วยเพื่อนทำนะคะ หั่นบางๆ ตั้งใจทำงาน ใครที่ฝึกปฏิบัติจริงก็จะจดจำได้ว่ามีเทคนิควิธีการทำอย่างไร ทุกคนต้องได้ลงมือปฏิบัตินะคะ ใครยังไม่ได้ช่วยเพื่อนมาช่วยกัน ถ้าเราหั่นชิ้นใหญ่ๆนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ ชิ้นใหญ่มาก จะทำให้การย่อยสลายเป็นไปได้ช้า จากระยะเวลาหนึ่งเดือนที่เราจะได้ปุ๋ย เราก็จะไม่ได้ เพราะ ชิ้นเปลือกแตงโมเราใหญ่มากเกินไป จุลินทรีย์ไม่สามารถจะย่อยได้ เมื่อหั่นเสร็จแล้ววัตถุดิบที่สำคัญกากน้ำตาล สีเหมือนอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ซีอิ๊วดำใช่ไหมคะ ใส่ลงไปกากน้ำตาลหนึ่งส่วน ผสมลงไปในผักผลไม้ที่นักเรียนหั่นเสร็จแล้วสามส่วนนะคะเอาใช้ไม้คนนะคะ ช่วยกันคนค่ะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ กากน้ำตาลที่นักเรียนบอกว่าสีดำเหมือนซีอิ๊วดำนี่แหละคืออาหารของจุลินทรีย์จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆกากน้ำตาลได้มาจากโรงงานผลิตน้ำตาล ที่เขาจะได้ตัวนี้ออกมานะคะ ถ้าเราไปซื้อที่ท้องตลาด เขาก็จะขายให้เรากิโลกรัมละสิบบาท ช่วยกันดูนะคะ พิจารณาดูซิ เข้ากันหรือยังช่วยกัน คนให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ผู้ชายแข็งแรง ผู้หญิงให้กำลังใจ ช่วยกันคนนะคะ ระวังกากน้ำตาลกระเด็นใส่เสื้อนักเรียนนะคะ คลุกเคล้าเข้ากันหรือยังคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ กลุ่มนี้ยังไม่ทำกลุ่มนี้ลงมือเลยค่ะ คนให้เป็นเนื้อเดียวกัน ช่วยเหลือกันนะคะ เมื่อเราได้กากน้ำตาล ที่คลุกเคล้ากับเปลือกผลไม้เสร็จแล้ว เราก็จะ ปิดฝาถังนำไปเก็บในที่ร่ม ล้างอุปกรณ์ทำเสร็จแล้วต้องช่วยกันล้างอุปกรณ์มีดเขียงกะละมัง เก็บให้เรียบร้อยเป็นระเบียบนะคะเวลาหยิบใช้จะได้ง่าย ไม่เกิดอุบัติเหตุระหว่างทำงาน ทุกๆวันอย่าลืมต้องไปคนนะคะคนน้ำหมักของตัวเอง ให้เป็นเนื้อเดียวกันไปดูว่าเกิดหนอนหรือยังถ้าเกิดหนอนแสดงว่าได้น้ำสกัดชีวภาพที่มีคุณภาพที่สุด หนอนน่ะมันจะมา กินน้ำสกัดของนักเรียนเรากรอกเอาน้ำสกัดนี้ใส่ขวดหรือบรรจุใส่ภาชนะ นำไปไหนคะไปรดผักเห็นไหมคะสลัดเราสวยเลยนะคะสวยงามมากนี่คือจากการเราน้ำสกัดไปราดรด คะน้าก็งาม ปลอดภัยจากสารเคมีนะคะ เราไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยจากท้องตลาดนะคะ เราสามารถทำของเราเองได้ เศษผักจากแม่ค้า เปลือกผลไม้เหลือรับประทาน กากน้ำตาลราคาถูกๆ เห็นไหมคะ เรามาทำเป็นปุ๋ยน้ำ ฉีดพ่นหรือใส่บัวรด หอมแบ่งก็ปลอดภัยนะคะ ไม่มีสารพิษตกค้างนะคะ รดทุกๆวัน ผักกาด งามมากนะคะ ถ้าเราซื้อจากท้องตลาดบางครั้งก็มีสารเคมีปะปนเยอะนะคะ ชีหอมสวยงามนะคะ หอมแดง ชีลาว ใส่แกงอ่อมอร่อย คะน้านะคะ กรอบ มะละกอ งอกงาม ต้นอวบอ้วนนะคะ ผักกาดหอมหรือผักสลัดกอใหญ่ อันนี้ก็เป็นหอมแดงนะคะ ที่หัวของมันแดงๆ ดูซิมะละกอมีตัวลูกโตๆนะคะ กล้วยหอมทอง เอาน้ำสกัดของเราไปราดรส กระหล่ำปลีหัวแน่น น่ารับประทานหวานกรอบ อันนี้เป็นสลัดที่ปลูกใส่ในน้ำไฮโปโดบิก เราก็ใส่ลงไปได้นะคะ สลัดแหน่ ปลอดภัยไม่มีสารเจือปน ราดใส่พวงแสด ดอกพวงแสดเราก็สวยนะคะ ดอกผีเสื้อเราก็ให้สีสดใส ลดลงไปหงอนไก่ หงอนไก่เราก็งอกงาม ให้ช่อดอกสวย ไม้ดอกไม้ประดับอื่นๆนะคะ เราก็สามารถใช้ได้ ขิงแดง แทงช่อสวยจากการบำรุงของน้ำสกัดนะคะ ดาหลา ดอกโต นำมาไหว้พระนะคะ ให้ดอกคงทนสวยงามนาน เบญจมาศนะคะ สดงาม ทั้งสีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีเหลือง สีชมพูนะคะ เราสามารถนำน้ำสกัดชีวภาพของเราไปรดบำรุงได้ทั้งดอกไม้และผักนะคะ เราจะเห็นได้ว่าน้ำสกัดชีวภาพจากผลงานของพวกเรามีประโยชน์มากที่สุด พวกเราเก่งมากๆเลยในการทำน้ำหมักในวันนี้ สวัสดีค่ะ